ก็จากการโพสต์ข้อความนี้ ข้อความเดียว ทำให้ผู้คนผู้เล่น แตกตื่น กันทั่วโลก ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ นั่นก็คือการรีภาคของ FC Mobile
ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงค์ช็อป รับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
ก็ต้องกราบสวัสดีชาว FC ไว้ทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะกระผมแหลมสิงค์นั้นก็จะมาทำการพูดถึงและตอบคำถามที่หลายๆคนถามผมมาอย่างกับว่าผมเป็นทีมงาน หรือว่าผมเป็นคนโพสต์เองกับข้อความเมื่อตอนเปิดคลิปที่ผ่านมา นั่นก็คือข้อความนี้ครับ จากมาลิสดิต้าแหล่งข่าว tier หนึ่งแทบจะ 100%ย้ำนะครับว่าแทบจะ 100%ที่โพสต์อะไรออกมาแทบจะตรงทั้งหมดเลย นะครับ อย่างถ้าไม่ตรงล่าสุดคือ โพสต์บอกว่า TOTY เนี่ยสัปดาห์ 3 จะเป็นฟานบัตเทนแต่เกมมีการเปลี่ยน เป็นสลาตันเขาก็โพสต์บอกว่ามีการเปลี่ยนจากฟานบัตเทนเป็นสลาตันเขาก็โพสต์บอกนะครับก็คือแทบจะตรงทุกอันถ้ามาดริดซับปูริสอะไรพวกนี้ถ้าโพสต์เนี่ยในทวิตเตอร์เนี่ย แทบจะตรง 100% เลยนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับว่าการรีภาคเนี่ยอะไรจะหายไปบ้างอะไรจะยังอยู่แล้วผมมั่นใจว่าถ้าทุกคนได้ฟังคลิปนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มไปจนจบเลยแบบไม่กอเนี่ยทุกคนจะมองการรีซีซั่นเปลี่ยนไปทุกคนจะมองทุกอย่างเปลี่ยนไปผมมั่นใจอย่างน้อยประมาณ 60-70% คุณจะเปลี่ยนความคิดในการรีภาคจากบางคนที่มีความคิดว่าโอ้โหรีภาคไปเวลาที่เล่นมาทั้งหมด หายไปทุกคนจะ ความคิดอย่างเงี้ยจะค่อยๆหายออกจากหัวของทุกท่านไปแล้วก็ผมก็จะมาบอกว่าระยะเวลาที่มันจะรีภาคเนี่ย มันจะรีภาคในเดือนไหนประมาณเดือนไหนก็อยู่ผมช่วงต้นคลิปกลางคลิปและท้ายคลิปแบบนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกับผมแหลมสิงค์มาแจกของรางวัลให้กับว่าที่ผู้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับและคลิปที่แจกในวันนี้ก็คือคลิปของล่ายามาโอลิเซ่มาคินยอสด้วยงบ300ดาบคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ลงไป 2 วันจะ 3 วันยอดวิว 8.6 หมื่นยอดไลค์ 2.7 พัน โดยคอมเมนต์อยู่ที่ 1,462 คอมเมนต์และให้พิมพ์คำว่า Pool A เป็น keyword นะครับก็เดี๋ยวทำการกรองคอมเมนต์กันเลยครับแล้วก็ในส่วนของอีกคลิปครับอัวมาแล้ว200 ดาบล่าบุฟฟอนโซคราเตสเฟอร์ดินานด์งานนี้มีงอมคลิปนี้ลงไป1วันจะ2วันยอดวิวอยู่ที่ 9.8 หมื่นจะแสนวิวยอดไลค์ 2.8 พันและคอมเมนต์ 1,512 คอมเมนต์โดย keyword คลิปนี้ ให้พิมพ์คำว่าแหลมการันตีและคลิปนี้ต้องแจก2รางวัลเพราะว่าผมทำพลาดตรงผมเกิน200 ดาบนะครับโอเคนะครับของยามาเรากองเสร็จเรียบร้อยเหลืออยู่ 1,356 คอมเมนต์ถ้าพร้อมแล้วไปครับคุณโอมโอม 2247A8 รอบลั่นๆเลยเฮียทำการแคปหน้าจอแล้วก็แคปบัญชี YouTube มานะครับแล้วก็ทักมาที่ IG ด้านบนทักมาว่าข้อความเดียว ติดต่อรับของรางวัลนะครับเดี๋ยวผมตอบกลับไปแล้วก็ของคลิปนี้ครับ2รางวัลใครจะได้ไปพร้อมแล้วไปครับคุณ user IICXI 8TL8D นะครับ แคปหน้าจอแคปบัญชี YouTube แล้วก็ทักมาที่ IG ด้านบนนี้มาเลยนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งท่านครับพร้อมแล้วไปครับคุณ ณัฐพล ภูทอง แคปหน้าจอแคปบัญชี YouTube แล้วก็ทักมาที่ IG ด้านบนนี้มาได้เลยนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปเพียงคุณกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาให้ตรงตาม keyword ที่ผมบอกไว้หวังว่าชื่อหน้าตรงนี้นั้นจะเป็นชื่อของคุณแล้วเจอกันคลิปหน้าครับก็ก่อนที่จะไปดูกันก่อนที่จะไปฟังและรับชมกันเนี่ยก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อไปให้ผมด้วยและถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อทุกคนผมขอนะคนละ1ไลค์ให้กันแค่นั้นเลยถือว่าเป็นกำลังใจครับนะผมถือว่าคลิปนี้จะเป็นคำตอบผมจะไม่ตอบในไลฟ์นะครับทุกคนจะต้องมาฟังคลิปนี้เอาทั้งหมดนะครับนะก็มาฟังกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับความคิดของผมนะครับด้วยประสบการณ์ที่เล่นมาตั้งแต่ FIFA Mobile ย้ายมา FC ปัจจุบันนะครับแล้วตอนนั้นที่มันย้ายเนี่ยอะไรหายบ้างอะไรอยู่บ้างคลิปนี้มีคำตอบให้ทั้งหมดเริ่มจากหัวข้อแรกครับเอาจากที่มาดริดดิต้าโพสต์มาก่อนเลยแล้วสำหรับผมมองว่าเกมจะรีในตอนไหนผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเรากดมาในหน้าของเกมเลยครับแล้วก็มาในหน้าของ Login เนี่ย เราสามารถดูระยะเวลาต่อไปได้ทั้งหมดเลยซึ่งถ้าเอาตามมาดริดโพสเนี่ยมาดริดโพสอะไรครับหลักๆหัวข้อเห็นไหม เวลาเขาโพสอ่ะเขาจะโพสเป็น115 Glorious Era 117 TOTY 119 TOTS 120 End of the Season 10 มันคืออะไรครับ เขาจะโพสต์แค่กิจใหญ่และกิจรองเขาจะไม่ได้โพสต์ และ TOTY ปัจจุบันกิจจะหมดในวันไหน กิจ TOTY จะหมดในวันพฤหัสที่ 26 นะครับพฤหัสที่ 26 กิจกรรม TOTY จะหมด แล้วกิจกรรมแคปเป็ดเนี่ยจะอยู่กับเราประมาณ 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่ง เพราะฉะนั้นแคปเป็ด ก็จะไปหมด อยู่ราวๆกิจช่วงนี้ไหมน่าจะอยู่ประมาณช่วงนี้ นะครับ หรืออาจจะ ไม่ชัวร์ว่ามันจะอยู่กับเรานานแค่ไหนสำหรับแคปเป็ดตรงนี้ เพราะว่ากิจแคปเป็ดเป็นกิจย่อยหรือกิจรองนะครับไม่มีการอัพ over ยัง 117 เท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแคปเป็ดระยะเวลาอยู่ถึงวันที่ เท่านี้ของ Top Duo หรือว่าอาจจะเป็น 26 หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปฏิทินในอนาคต อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันลงตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่ากิจต่อไปก็เป็นกิจใหญ่ต่อจากตรงนี้ไหม นะครับหรือว่าอาจจะเป็น กิจเล็กแคปเป็ดซ้อนกับกิจ Top Duo กิจเล็กอีกกิจ แล้วกิจต่อไปถึงจะเป็น TOTS เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า Top Duo เนี่ย เป็นในส่วนของกิจเล็กต่อก็คือกิจเล็กซ้อนกัน2รอบอ่ะเพื่อให้ TOTY 117 อยู่นานเนี่ย นะครับก็แสดงว่าเราต้องเจอกับกิจ Top Duo ไปอีกประมาณ 3-4 สัปดาห์ต่ำๆ4 สัปดาห์ครับก็คือจะไปจบในวันที่ ประมาณวันที่ 9 นะครับ 9 เมษายนนะครับถึงจะเป็นในส่วนของ TOTS เข้าและพอ TOTS เข้าครับระยะเวลา TOTS อีกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณถ้าเอาเท่า TOTY เลยนะเนี่ยก็คือ 40 กว่าวัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า TOTS จบกิจจริงๆเอาอย่างต่ำเลย TOTS น่าจะจบเนี่ยน่าจะจบประมาณต้นเดือนมิถุนายน นะครับมิถุนายน แล้วพอ TOTS หมด ก็จะเป็นในส่วนของกิจเล็ก มาขั้น นะครับกิจเล็กจะมาขั้น กิจเล็กก็จะอยู่เดือนมิถุนายนต้นเดือนไปจบสิ้นเดือน กรกฎาคม นะครับแล้วเข้าเดือนสิงหา ก็แบบอาจจะกิจเดิมเนี่ยกินระยะเวลามานิดหน่อยพอกิจเล็กที่เป็นโอเวอร์สูงสุด119เนี่ยกินระยะเวลาไปถึงสิงหาใช่ไหม ก็จะต่อในที่นี้คือต่อยังไง ต่อในที่นี้ก็คือเกมภาคหลักก็จะเริ่มมีการเคลื่อนไหวละอัปเดตว่าเปิดตัวอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ออกมาว่าฟีฟ่า27เนี่ยจะเป็นยังไงอัปเดตอะไรมาบ้างก็จะเปิดตัวแล้วและพอเดือนสิงหาเนี่ยประมาณต้นเดือนกลางๆเดือนเราก็จะเล่นกิจ End of the Season นะครับ End of the Season ก็จะไปจบประมาณช่วงกันยาหรือเดือน 9 และเดือน 9 นั่นแหละครับคือเวลารีของเกมเราเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงเนี่ยอีกกี่เดือนนะทุกคนเห็นมันโพสต์มาแค่4อันเนี่ย เหลืออีก2กิจกรรมใช่ไหมทุกคนคิดว่าโอ้โหแป๊บเดียวแน่นอน อย่าไปคิดอย่างนั้นกิจกว่าจะอัพ over ผมก็อย่างที่บอกว่า 2-3 เดือนกว่าจะอัพ over แล้วจบอะ เนี่ยอย่าง TOTY อยู่กับเรากี่เดือนนะครับ2เดือน นะครับ เดือนครึ่ง2เดือนแล้วมันก็มี117กิจเล็กอีกขั้นอีก1เดือน1เดือนครึ่งเนี่ยรวมกันมันประมาณ3เดือน นะครับเพราะฉะนั้นมัน นั่นแหละ เอาเป็นว่าภาคหลักมันจะอัปเดตทุกๆเดือน9มันจะอัปเดตพร้อมๆกับ iPhone ผมไม่รู้เหมือนกันว่าต่างประเทศเขานับถือเลข9เหมือนกันกับเราไหม9ต่อไปอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าเพราะว่าอย่าง iPhone เนี่ย วันประกาศขายคือวันที่9เดือน9นะทุกคนเผื่อทุกคนไม่รู้ทุกปี9เดือน9ตลอด ฟีฟ่าของเราเปิดตัวสิงหากันยา ประมาณช่วงสิงหาเนี่ยให้ pre-order แบบเป็นแบบราคาแพงสุดก็จะได้เล่นก่อน1สัปดาห์ราคา 1,800 ก็จะได้เล่นหลังจากคนที่ซื้อในราคา 2,000 กว่าเนี่ยหลังไปจากเขาก็คือประมาณ1สัปดาห์นั่นแหละมันก็จะอยู่ประมาณช่วงเดือนกันยาแหละประมาณช่วง18 19ไปปลายกลางๆเดือนกันยานะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้น ระยะเวลาเราเหลืออีกยาวๆครับทุกคนนะครับ ก็สรุปไปเลย มันจะรีประมาณช่วงเดือนกันยา นะครับประมาณช่วงเดือนกันยา นะครับแล้วการรีเนี่ย ของกิจ End of the Season เนี่ยถ้าทุกคนยังเล่นไปปกติ นะย้ำนะครับว่ายังเล่นไปปกติ ทุกคน จะไม่มีความคิดว่ามันเหมือนการรีภาค เพราะอะไร แน่นอนการรีภาคอะไรหายบ้างอันนี้คือต้องบอกว่าอิงจาก ถ้าตั้งแต่ฟีฟ่า รีเป็นฟีฟ่านะ อันนี้คือยกประเด็นออกก่อนณปัจจุบันมันจะเป็นฟีฟ่ารีฟีฟ่ากับฟีฟ่าย้ายมา FC ตอนฟีฟ่า ย้ายภาครีภาคเป็นฟีฟ่าเนี่ยตอนนั้นอะไรติดตัวมาได้บ้าง 1 point 2 เพชร 3 ตาโลโก้ 4 คือ ในส่วนของ อีโมจิ อีโมจิอันนี้ ก็ตาม แล้วก็ชุดแข่ง อันนี้คือตอนฟีฟ่าย้ายมาฟีฟ่า นะครับ อันนี้คือตาม 100% ตอนนั้นนะครับสมัยฟีฟ่าย้ายมาเป็นฟีฟ่าแบบย้ายภาคอ่ะยังเป็นฟีฟ่าอยู่อะครับยังเป็นฟีฟ่าโมบายแค่เป็นการอัปเดตใหญ่อะไรประมาณนั้นน่ะแล้วเป็นการรีภาคยังใช้ชื่อว่าฟีฟ่าเหมือนเดิม แต่ตอนที่ฟีฟ่าหมดลิขสิทธิ์กับ EA แล้ว EA ไม่ได้ต่อย้ายมาเป็น FC เนี่ยอ่ะต้องบอกเลยว่าตอนนั้นเมื่อ2ปี3ปีที่แล้วฟีฟ่าย้ายมาเป็น FC อะไรหายไปบ้างแน่นอนครับเพชรไม่ตามมาเพชรหาย แต่ point ตามมาเหมือนเดิม point ยังตามมาตาโลโก้หายสติกเกอร์หายเสื้อชุดแข่งหายอันนี้คือตอนฟีฟ่าย้ายมา FC Mobile นะ แต่ FC Point เนี่ยทุกคนไว้ใจได้เลยว่าตามแน่นอนไม่มีหายอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของ FIFA Point เนี่ย นะครับมันตามเราไปแน่นอน 100% เพราะว่าตั้งแต่ตอน ฟีฟ่าเนี่ยที่แต่ก่อนมันเป็น FIFA Point โยกมาเป็น FC Point เนี่ยก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิม นะครับ แล้วนะครับในส่วนของต่อไป ตัวนักเตะเงิน M หายหรือไม่ หายทั้งหมด แต่จะเรียกว่าหายไม่ได้ครับเงิน M เนี่ยเรียกว่าหายได้ฟรีเลยนะครับหายเงิน M คือหายไปฟรีถ้ามีเป็นแสนล้านเนี่ยก็คือหายเลย แต่ over ทีมนักเตะของทีมเราเนี่ยจะบอกว่าหายไม่ได้ โดย ตั้งแต่ฟีฟ่าหรือ FC Mobile เนี่ยตั้งแต่ทำมาเนี่ย ย้ายฟีฟ่าเป็นฟีฟ่าหรือว่าฟีฟ่าเป็น FC Mobile ตอนย้ายจะได้ของชดเชยตลอดของชดเชยจะอิงตาม OVR ของทีมเรา นะครับสมมุติว่าปัจจุบันทีมผม over 125 ตอนย้ายภาคไปผมจะได้แต้มมันจะเป็นแต้มแบบ เหมือนแต้มย้าย season น่ะ แต้ม re-season นะครับเพื่อให้เราเอาไปเปิดแพ็คและแพ็คอันนั้นคือแพ็คที่ ดีที่สุด เปรียบเสมือนอะถ้าเปรียบเสมือนณปัจจุบันเลยมันก็เปรียบเสมือนแบบดับ UTOTY อ่ะ แล้วใครที่เติม point ตอนนั้นตอน re-season ไปอ่ะคุณไม่ว่าจะเติมเป็นแสน point 200,000 point คุณก็เอา point ไปเปิดได้นักเตะที่เป็นแบบเดียวกันกับในส่วนของ ที่คุณใช้ไอ้แต้มข้ามภาคเนี่ยเปิด ก็คือเหมือนกันหมดแต่ไอ้แต้มตรงเนี้ย แต่ละคนจะได้แตกต่างกัน นะครับเอาอย่างสุลต่านที่เป็น over สูงสุด125ปัจจุบันเนี่ยคุณก็อาจจะได้ประมาณ 60,000 124อาจจะได้อยู่ประมาณ 55,000 123อาจจะได้อยู่5250หรืออาจจะเป็น 50,000 สายฟรีที่เป็น123เนี่ยไม่มีตาทองเลยก็อาจจะเป็นแบบสายฟรีหรือเติมปานกลางอะไรอย่างเงี้ยครับสายฟรีดวงดีอะเนาะก็อาจจะได้อยู่ประมาณแบบ 40,000 45,000 47,000 อะไรประมาณนั้น มันจะเป็นแบบ ของที่มันเป็นแต้มอะ ย่อยตาม over ของเราอยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะบอกได้เลยนะ ใครที่มีความคิดว่าโอ้โหงั้นเลิกเล่นไปรอเล่นตอนภาคใหม่มาดีกว่าผมจะบอกทุกคนตรงนี้ให้เลยว่าการที่คุณเล่นไปตลอดเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยคุณได้เปรียบกว่าการที่คุณไปเริ่มเล่นใหม่เพราะอะไรอ่ะผมจะอธิบายให้ฟังตรงนี้อีก คือ ตอนที่คุณเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย over คุณก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆใช่ไหมคุณก็จะมีโอกาสได้ตาทีมสีทอง แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าไปอยู่ในกิจของ over 120 หรือว่า end of the season เนี่ยมันจะมีตัวที่เรียกว่าตัวข้ามภาค ตัวข้ามภาคตัวนี้เป็นประมาณไหน มันจะเป็นประมาณว่าสมมุติว่าเราเปิดได้ตัว over 120 สูงสุดของกิจ end of the season แล้วตัวเนี้ย เกมก็จะประกาศไว้เลยว่าตัวนี้คือตัวข้ามภาคนะ ไปภาคต่อไปได้ แต่ over จะลดลง สมมุติว่าปัจจุบันเราเปิดเนี่ยเป็น120ใช่ไหม ไปข้ามภาคต่อไปเนี่ย เราจะได้เลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัว over 93 หรือ 94 over สูงสุดในตอนข้ามภาครีใหม่ๆก็จะเป็นประมาณ 95 โดย 95 แทบจะตลอดเลยนะคือเป็นของ R9 นะครับ คุณสมมุติว่าถ้ากองหน้าเอาแบบ top ๆตอนนี้เนาะสมมุติเลย End of the Season เป็นอุสบันเดมเบเล่120 แล้วเดมเบเล่เนี่ยเกมเคลมไว้เลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัวข้ามภาค เดมเบเล่ถ้าคุณครอบครองเดมเบเล่120 ในตอนนี้แล้วมีในทีมของคุณ คุณสามารถรอรับตัว over 93 ในตอนรีภาคได้เลยอะไรประมาณนี้แล้วตอนรีภาคใช่ไหมครับทุกคนสุลต่านสายเติมสายฟรีทุกอย่างรี over ทั้งหมด คุณก็จะได้ตัวในส่วนของพวกเดมเบเล่หรืออาจจะเป็นตัวอื่นเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ10 ถึง 15 ตัว คุณก็จะได้ตัวพวกนี้เข้าไปอยู่ในทีมเลยแล้วคุณก็จะได้ตัวเริ่มต้นเป็นแบบมีกองหน้าแบบเดมเบเล่ซ้าย5ขวา5อะไรอย่างเงี้ยเป็นตัว95คุณเข้าใจไหมครับแบบ94 93อะไรอย่างเงี้ยคุณก็แทบจะได้ตัว top over ไปเล่นเลย นะครับแล้วสมมุติว่าคุณได้เดมเบเล่ใช่ไหม ในกิจ end of the season แล้วคุณก็ใช้เดมเบเล่ดัน over คุณขึ้นถึง over แบบ127 128หรืออาจจะเป็น130ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณดันขึ้นแบบนั้นได้ใช่ไหมแน่นอนนะครับมันก็ทำให้คุณจะได้ของรางวัลที่เป็นชดเชยอะแต้มที่เอาไปเปิดแพ็ค ในตอน re season คุณก็จะได้เยอะไปด้วย นั่นแหละผมก็เลยบอกว่าทุกคนต้องเล่นไป แล้วที่ผมบอกว่า พี่ แล้ว re season เนี่ยพี่ไม่เสียดายเหรอ ไม่เสียดาย เพราะอะไรทุกคนมาฟังกัน แล้วทุกคนจะเปลี่ยนความคิดคำว่าเสียดายออกไปจากหัวเลย ผมต้องถามทุกคนกลับเลยว่าอย่างนี้ เวลาอย่างกอเลียสอีรัสย้ายมา TOTY เอาณปัจจุบันเนี่ย ในทีมผมเนี่ย เหลือตัวเดิมๆอยู่ไหมครับ เหลือไหม ตัว over 120เหลืออยู่ไหม ไม่เหลือเลยอะถ้าเหลือก็อาจจะเป็นสำรองแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ค่อยเอาเล่น ถูกไหมครับ ถูกปะเนี่ย มีนะในสำรองแต่ก็ไม่ค่อยเอาเล่น แล้ว การรีภาคมันดียังไง 1. คุณจะได้เห็น gameplay ใหม่ๆ gameplay ต่างๆ อัปเดต 2. ระบบเกมต่างๆ มันจะสนุกขึ้นมาในทันที คือมันจะสนุกมากๆอ่ะ ทุกคนรอดูเลยมันจะสนุกจริงๆ แล้วผลตอบรับ คนมาเล่นก็จะเยอะมากๆ ในตอน re season สนุก แล้วก็ที่ผมอยากจะเปรียบเทียบให้ อ่ะผมถามทุกคนอย่างนี้เลยว่ากอเลสอีรัสมา TOTY สุดท้ายถ้าเป็นสายเติม คุณก็ได้เติมเพื่อเปิดหาตัวใหม่ๆอยู่ดี เพื่อจะเอามาเล่น แล้วเวลาที่มันเป็นกิจใหญ่ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันก็เอาแต่ตัวดีๆมาขาย ตัวที่แบบล่อตังเราอะ มันก็เอาแต่ตัวดีๆมาขาย เราก็ต้องเปิด สายฟรีก็เช่นกัน สุดท้ายกูก็ต้องเปิดเพื่อหาตัว top over จาก 115 มาเป็น 117 อยู่ดี เพราะฉะนั้นการ re season มันก็เปรียบเสมือนกิจใหม่เข้า แต่กิจใหม่นี้ มันบังคับให้ทุกคน reset ทั้งหมด แล้วก็ได้แต้มเป็นแต้มชดเชยให้คุณไปเปิด เหมือนคุณได้ FC point อะแล้วคุณเอาไปเปิด อยู่ที่ว่าคุณจะได้ FC point เนี่ยเยอะหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับ over ทีมของคุณ บางคนอาจจะได้แบบเปรียบเสมือน FC point ประมาณ 20,000 point บางคนอาจจะได้เปรียบเสมือน FC point 15,000 point ขึ้นอยู่กับ over ของเราอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายเราก็ไปเปิดไปวัดดวงกันที่กิจใหม่ แล้วตัวข้ามภาค ถ้าเรายังเล่นกิจ End of the Season 10 เนี่ย เราก็ยังได้ตัวข้ามภาคไปต่อ มันก็เปรียบเสมือนว่าสมมุติว่าตัวข้ามภาคมันมีอยู่ประมาณ 15 ตัว แล้วเราครอบครองครบ พอไปกิจต่อไป หรือว่าเป็นการ re season คุณก็สามารถเอาตัวข้ามภาคเข้าสู่ทีมหลักคุณได้ทั้งหมดเลย แล้วคุณก็เอาพวกของรางวัลชดเชยอะไปเปิด เปิดเพื่อหาตัว top over หรือว่าเป็นตัวกิจเริ่มต้นกิจแรก ตอน re season เนี่ยมันก็เหมือนกัน เพราะว่าตัวต้องบอกเลยนะครับว่าตัวข้ามภาคเนี่ยไม่มีทางที่ over จะสูงสุด over มันจะเป็นตัวประมาณรอง top หรืออาจจะเป็นรองของรอง top อะสมมติว่า over สูงสุดตอนรีภาคไป 95 เราอาจจะได้ 93 หรือ 94 หรือ 92 ก็อย่างที่ผมบอกมันก็เปรียบเสมือนการที่กิจใหญ่เข้า แล้วเราเปลี่ยนตัว แค่นั้นเลยครับ การรีภาค นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องไปคิดเยอะนะ เล่นได้กันอีกยาวๆ อันนี้ผมต้องบอกเลยนะครับว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเกมนะ คุณก็น่าจะรู้อยู่ว่า งานอะไรผมก็ไม่ได้มีจากเกมนะครับไม่ได้มาพูดเพื่อปกป้องไม่ได้มาพูดเพื่อไอ้นี้อันนี้คือพูดจากประสบการณ์และผมไม่อยากให้คนไป panic หรือว่าไปแบบคอยตามคนที่โพสต์เพื่อจะแบบเข้าใจว่าโพสต์เหมือนเอายอดไลค์อะ เฉยๆอะแบบเฮ้ยเกมจะรีภาคแล้วเราควรเลิกเล่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคุณฟังคลิปนี้จบก็อย่างที่บอกผมว่าอย่างน้อยอะ mindset ของคุณจะเปลี่ยนไปเว้ย เวลากิจใหม่เข้ากิจใหญ่เข้าเราก็เปลี่ยนตัวอยู่แล้ว มันต่างอะไรกับการ re-season ก็เหมือนมีตัวใหม่เข้าแล้วเราก็ต้อง ไปเปิดหาใหม่อยู่ดีมันก็แค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเยอะนะสิ่งที่สามารถดองได้ก็คือ FC Point แต่ว่าเดี๋ยวรอใกล้ๆวัน ก็นั่นแหละประมาณเดือน 7 เดือน 8 EA ก็จะเริ่มโพสต์แล้วว่าอะไรที่สามารถติดตัวไปได้บ้างเราก็ค่อยว่ากันอีกทีในตอนนั้นแต่ตอนเนี้ย ก็จากคนเห็นโพสต์อันนี้แหละคนก็ตีโพยตีพายว่าอีก4เดือนเกมรีโนประมาณเดือน8เดือน9ครับ การันตีเลยนะครับประมาณเดือน8เดือน9แน่นอนนะครับคือเกมเนี้ยไม่มีทางจะรีก่อนภาคหลักจำคำผมไว้ ภาคหลักต้องรีก่อนหรือภาคหลักต้องประกาศ การจะรีภาคก่อน ก็คือภาคหลักจะเปิดตัว FC 26 หรือ FC 27 อย่างเงี้ยต้องประกาศเปิดตัวออกมาก่อนประกาศจากภาคหลักก่อนแล้วภาคเราถึงจะตาม นะครับ ประมาณนั้น อะไรที่ภาคหลักยังไม่เข้าอย่างเนมาอย่างเงี้ย คนก็ตีโพยตีพายว่าเนมาจะเข้าเนมาจะได้ลิขสิทธิ์ ถ้าภาคหลักยังไม่เข้าภาคเราก็ไม่มีทางจำไว้แค่นั้น FC Mobile อิงจาก FC 26 25 นะครับ FC 26 ป้าปัจจุบันผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน อิงจาก FC 26 นะ ต่อไปก็เป็น FC 27 ประมาณนั้นครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแพนิคกันเกมอยู่กับเราอีกยาวๆถ้าคุณเล่นต่อไปจำคำผมไว้เลยถ้าคุณเล่นต่อไปอ่ะ ตอนรีภาคคุณจะไม่ได้รู้สึกว่ามันรีภาคคุณจะรู้สึกว่าโอ้โห มันคือเหมือนมีกิจกรรมใหม่ให้เล่นมีอะไรให้ทำเยอะมีอะไรให้ต้องเรียนรู้เยอะคนก็มาเล่นเยอะ เราก็จะได้เป็นรุ่นพี่ใหญ่เลยแบบประสบการณ์ข้ามภาคอะไรประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนี้แหละคนดูสำหรับ ข้อความที่ทำให้คนแพนิคกันเยอะจากคำว่าเกมจะรีภาคเมื่อไหร่ คลิปนี้ ผมก็น่าจะช่วยตอบให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อย นะครับ ก็จบกันไปนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าหากชื่นชอบหรือถ้าหากมีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อไปให้ผมด้วยยังไง เราเจอกันต่อในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้กับผมแหลมสิงห์ขอขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมจนจบที่รับฟังจนจบ ไม่ต้องไปแพนิค เกมรีไม่ได้เหมือนเกมรีมันเปรียบเสมือนกิจใหญ่เข้ากิจใหม่เฉยๆแค่นั้นผมฝากไว้ให้คิด แล้วเจอกันครับในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.